ถึง 26 เท่า
โอ้โห
เรียกได้ว่ายืนอยู่ที่นี่ซูมไปถึงเขมรเลยเดียว
นะ
ไกลมาก26 เท่า
26 เท่าแล้วมีระบบ IS ก็คือกันภาพสั่นไหวด้วย
ครับ
นะครับเป็นเลนส์ชไนเดอร์อีกนะฮะ
ครับ
นะครับก็คุณสมบัติพร้อมนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยเรามาเนี่ยก็เป็นสถาปัตยกรรม
ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็เรามีสาวสวยด้วยมีคนด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถ่ายคนคู่กับสถาปัตยกรรม
โอ้โหดีเลยครับอาจารย์
ค่ะ
ครับวิธีการง่ายๆคือว่าอย่างกล้องตัวนี้เนี่ยบน Dial Mode เนี่ยมันจะมีโหมดหนึ่งเป็นโหมดถ่ายภาพบุคคลเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
เป็นรูปหน้าคน
ครับ
นะครับเราก็จะปรับไปที่หน้าคน
ครับ
เพราะก็จะทำให้คนเนี่ยโดดเด่นขึ้นทีนี้อันที่สองก็คือว่าเวลาเราถ่ายเนี่ยพยายามใช้ซูมให้เป็นประโยชน์
ใช้ซูมอ๋อครับ
นะครับเพราะซูมมากเนี่ยจะทำให้คนเด่นขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ดึงฉากหลังเนี่ยแยกออกจากตัวคน นะทำให้ฉากหลังเนี่ยเบลอหน่อย
อ๋อครับ เบลอหน่อย
นะครับในขณะ
ครับ
คนก็จะชัด
ที่คนยังชัดอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูปัจจัยอื่นต่อนะแม่เนี่ยกลวิธีมีแค่นี้เองทีนี้ถ้าเวลาแสงไม่พอสมมติว่าเกิดถ่ายย้อนแสงเนี่ย
ได้ครับ ครับ
เราใช้โหมดถ่ายภาพคนเนี่ยแฟลชมันก็จะขึ้นอัตโนมัติแล้วก็ช่วยลบเงาของหน้าได้
อ๋อทำให้หน้าไม่มืดได้งั้นเดี๋ยวลองถ่ายเลยไหมครับอาจารย์ครับ
โอเคครับ
ค่ะค่ะ อาจารย์คะเอาตัวหนูเด่นๆนะคะแล้วก็เอาปราสาทใหญ่ๆเลยนะคะ
โอ้โห
ปราสาทเด่นมากเลย
แล้วหนูอะคะ
เห็นตัวนี้เดียว
อ้าวแล้วก็จะต้องถ่ายให้หนูเด่นสิคะแล้วต้องทำยังไงอะคะ
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
หนูจะถ่ายรูปอะค่ะจะเรียกเข้าไปทำไม
มานี่ก่อน
มานี่ก่อนอาจารย์เรียกมา
ทีนี้เราจะถ่ายภาพบุคคลคู่กับสถาปัตย์เนี่ยนะครับบุคคลเนี่ยควรจะมาอยู่ใกล้กล้อง
ครับ อ๋อ
นะครับเพราะ
ได้เด่น
กล้องเข้าไปใกล้ป๊อปเนี่ยคนก็โตขึ้นถูกต้องแต่เราไม่สามารถเก็บปราสาทได้หมดยกตัวอย่างเดี๋ยวโบนัสยืนอยู่ประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
อ๋อแค่นี้พอนะคะ
นะ เห็นไหมเท่านี้ก็ได้ละมาดูรูปใหม่บ้าง
เท่านี้ก็คือ
ไหนคะอาจารย์ โอ้
เห็นไหมครับ
ดู
ก็ได้คนเด่น
ได้คนด้วยและได้ปราสาททั้งหมดเห็นไหมฮะ
จริงด้วยโอ้โห
นะครับ แล้วการใช้เมนูแบบ portrait เนี่ยนะก็จะทำให้คนเด่นขึ้นนะฉากหลังก็จะเอาแยกออกจากตัวแบบ
ครับ ครับ
นะ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความ